ความคิดนั้นแล้วคนก็หายไปหมดเลยเมื่อกี้ลงไปเหลือศูนย์คน
เพราะว่าโดยปกติเนี่ยถ้าไปวานอนใช่ไหมต้องดูว่าหมู่บ้านตรงไหนเพราะถ้ามัน
จะบอกว่ากำนันโกงเขาเคยไปบ่อยมาสู่
เขาบอกว่า
มันใกล้กว่าเหรอ
เดียว จ้า
เขาเขาบอกว่าทางนั้นมันเคอะกว่า
เขาไปบ่อยจ้าจะไปเลย
เขาบอกว่าทางนั้นมันเคอะกว่า
ไม่ไม่ เราเข้าใจอาจจะเป็นแบบ
หรือหรือ
หมู่บ้านที่มันเยื้องมาทางนั้นแล้ว
จ้าเป็น
เออ
เหรอ
หมู่บ้านมันอยู่นอกเมืองไม่ได้อยู่
มาสู่หรือว่ามาจม
ไม่
ในเมือง
อะไรก็
หรือว่าเขาคือเดี๋ยวค่อยมีรู้จักทาง
อยู่มาจม
ไม่ใช่
<laughs> มีรู้จักอลี
อยู่นอกเมือง
มาสู่
อะไรทำไมลูกมันเบลอร์เหรือครับแคทไทยแคทไทย
เพราะว่า
มันไป
ทางไหนมันใกล้ไปนั้นแหละแสดงว่ามันใกล้ทางนู้น
แคทไทยครับมันเบลอร์หรือครับหรือว่ายังไงลูก
เพราะปกติวานวานอนก็พังโคนแล้วก็เลี้ยวขวาวาลินก็พังโคนเลี้ยวซ้าย
มีคิ้วเบลอร์เหรอลูก ทำไมหนูให้อะไรเบอร์เบอร์มาลูกขอดูนี่ก่อนแป๊บนึงลูก แป๊บนึงนะ
มันจะพักอยู่นั่นเลย
ตาพัดอยู่สวรรค์
พี่เบอร์เหรอคะลูกพี่ไม่ได้เบอร์ใช่ไหมลูก
นี่แล้วว่าคุณไม่เอาไป
อ๋อพี่ไม่ได้เบอร์นะลูก
อยู่พันนาอยู่พันนา
เออหน้านี่เนาะ
ที่ที่มีแต่เราสอง
ทุกคน สามร้อยกว่าคนพูดพูดเทียนบายบายนะ
อะไร หมายถึงว่าอะไร อย่ามาอักษรย่อครับ
ให้ยายตุ๋ยยายตุ๋ยอิจฉา
อย่ามาอักษรย่อ คิดไม่ทันครับอักษร
ให้ยายตุ๋ยอิจฉา
บายบายนอนบายบายก็ได้
ย่อ
ให้ดูไอ้
ไม่นอน
อักษรย่อ
ไลฟ์ไหนตั้งเป็นอะไรตั้งคำถามไปด้วยเขาเราจะได้เช็คได้ว่าใครที่หยุดดูเรา เป็นโพลน่ะตั้งโพลไว้ด้วย
อ๋อโคเคยทำอยู่แต่แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้มันแบบไลฟ์บ้างไม่ไลฟ์บ้างมันมันมันก็เลยไม่ได้ทำไง
ใช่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  ยายดูรู้เรื่องไหมล่ะคุณยายดู
บ่ายสามสิบเอ็ดนาทีแล้ว
สวัสดีครับใครมาเนี่ย
คล้ายๆแบบขึ้นแบบ
คุณวิไลลักษณ์สวัสดีครับอามาสวัสดีมาเรียลอันยองฮาเซโยก็ภาษา
ขึ้นแบบขึ้นสนุกสนุกเนี่ย อะไรคือ
รายงาน
จีนนี่ห่าว
ไม่เข้าใจครับไม่เข้าใจครับ
รายงาน
ขอนั่งต่ออีกหน่อยนะทุกคนนะไม่มีอะไรนะมันว่างอ่ะทุกคน เพราะว่าตอนแรกนะมันยุ่งสุดๆแล้วไง
นี่ไงยายโทนดูยายตุ๋ย ดู
คน
ดูให้ยายตุ๋ยนี่ไงอายายดูให้ยายตุ๋ย
ยายยายเป็นหน้าม้าให้หน่อยจะยายจ๋า
สามร้อยกว่า
ให้คุณยายเป็นหน้าม้า
ทุกคนกด subscribe ให้หน่อยนะครับสี่ร้อยกว่าคนแล้วกด subscribe ให้หน่อย
หนึ่งเจ็ด
ก็คือไม่มี
หนึ่ง
ยายตื้นมาคอมเมนต์มาคอมเมนต์หนูฉันมาคอมเมนต์ฉันเร็ว
อะไร คอมเมนต์คอมเมนต์
ต้องมาคอมเมนต์แบบว่าคนดูเยอะนะเหมือนที่ยู ฉันลองดูเขาบอกเหมือนที่ยูบอกว่ายูไปดูช่องอ๋อนักข่าวช่องอะไรที่มีคนดูหรือมีคอมเมนต์หรือยอดเยอะอันนี้ก็ประเภทเดียวกันนะคนที่มียอดเยอะก็ไปคอมเมนต์ไปอะไรแล้วให้มันเกิดปฏิสัมพันธ์
เหรอ
ก็เหมือนกัน
ไม่รู้อ่ะ อันนี้ไลฟ์เฉยๆอ่ะ
สวัสดีครับอะไรเนี่ยเดียโอ้อ่านไม่ออกนะ ดี อาร์ ห้าศูนย์แปด ดี อาร์ ไฟ
พี่ถังก็นอนอยู่ตรงนี้ทุกคน
พัดลมเข้า ยังไงพี่เหรอ
หายหายแล้วหายแล้วแต่เราไม่
นี่ไงยายโทก็ดูยายตุ๋ยไงเมื่อกี้นะ
เอาคนนี้มี
subscribe เลยนะครับทุกคน
สับตะไคร้หน่อยค่ะ
คุณวิไลลักษณ์วิไลลักษณ์อยู่ไหนนะ
สับตะไคร้หน่อยค่ะ
คุณวิไลลักษณ์อยู่ไหนครับวันนี้เรามาอยู่กับคุณยายที่หลงที่ลืมเดี๋ยวแป๊บนึงลืมลูกนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงลืมกินข้าว
ความไวเยอะหมายถึงว่าอะไรครับความความ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ยังมีหลาไปอยู่
ไวเยอะอะไรลูก อะไรลูกหมายถึงอะไรครับความไวเยอะเอาเหลืออยู่หนึ่งคนแล้วลูกมีแค่เรามีแค่เราสองคนนะลูกนะอ้ามีแค่เราสองคนก็ร้องได้แล้วสิลูกงั้นอ่ะ
ที่บ้านใครเป็นไหมครับ
ฟังไหมฟังไหม
คุณยายอายุเยอะแล้ว
เลิกหนึ่งเลิกหนึ่ง
ลืมลูก ที่บ้านใครเป็นไหม
ยังยัง ยังไม่ลืมแต่เจตนาแต่แต่
แค่ไทย ตอนนี้เราเหลืออยู่แค่ เราสองคนงั้นก็ร้องได้เลยสิลูกร้องเพลงอะ
แปดแปดยังไม่ได้ลืม
แปดสิบเจ็ดใช่ไหม
ฟังไหม ฟังไหมจะร้องให้ฟังเนี่ย
นี่ไง ดีมาแชร์
เต็มแล้วเป็ดเขาเป็ดเป็ดแล้ว
น้อง น้องบอกอย่าร้องอย่าร้อง
สวัสดี
ขอขอน้องร้องเพลงน้องก็ไม่ให้ร้องทุกคน
ดีมาแชร์ ดีมาแชร์ทุกคนทุกคน
น้องไม่เข้าใจอ่ะ
love หนึ่ง thank you so much ดีมาแชร์
น้องไม่เข้าใจ
ไปตามดีมาแชร์ด้วยนะทุกคนนะ
ร้องไห้เลย
go to ดีมาแชร์ channel นะทุกคน
ถึงกับร้องไห้
วันที่สิบสอง
ฝากไปหาดีมาแชร์
ขอร้องเพลงถึงกับร้องไห้เลย
ฝากแล้วกด subscribe
โอ้ย
Everyone, you
ดูโตนน้องมันเด้
you you can go to ดีมาแชร์
ทำไมเสียงพี่มันเพราะขนาด
วัน
channel
นั้นเลยเหรอแคทไทย
ที่สิบสองวันนี้วันที่
ดีมาดีมาแชร์ channel
ก็ได้ขอเพลงเอาขอเพลงอะไรว่ามา
uh, video about
มันไม่มีอะไรทำแล้วไงทุกคนอ่ะจะเอาเพลงอะไรว่ามา
natural about D I Y natural
แล้วร้องใส่ไหม
ขออนุญาตขออนุญาตถ่ายอันนี้หน่อยเถอะทุกคนนะ
อะไรนะ
ตูตูสิร้องให้เขาพังบ่ ร้องให้เขาพังเอา
คุณยาย
ยายอยากร้องเพลง
ยัด
คุณยายเว้าอีกแล้วว่าคุณยายมีให้ร้อง
ยัดมามามาหาแม่เฉย
สี่ร้อยเจ็ดคนขึ้นแค่ยี่สิบนะ
ยี่สิบคน
คุณยายบอกว่าไม่ให้ร้องแคทไทย
ยี่สิบนาที อันนี้สี่ร้อยเจ็ดสี่ร้อยกว่าแล้วแค่ยี่สิบพอ
คุณยายยังเป็นห่วงคุณยายพี่ถังบอกว่าห้ามพี่ร้องเพลงเอ้าคุณ
อย่าลืมนะทุกคน don't forget subscribe and like and share
ยายก็ไม่ไว้ คุณยายก็ไม่ไว้วางใจเราอีกละอะไรไม่รู้คุณยาย
and everyone
ทำไมคุณยายไม่ไว้ วางใจ หนู
you can go to my friend on YouTube channel นะ
คะ
ดีมาแชร์มีอะไร
หาเพลงเดี๋ยวหาเพลงให้แคทไทยก่อน
ใครมาคอมเมนต์ตรงนี้ก็จะฝากไปเดี๋ยวคุณวิไลลักษณ์ ดี อาร์ ห้าศูนย์แปดอามาสแล้วก็
ขอขอทดลอง
มาเรียลสี่ร้อยแปดสิบเก้าคนแล้ว
ขอทดลองอันนี้หน่อยนะทุกคนนะ
โอเค
ถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายกล้อง <laughs> ไม่พี่จะถ่ายให้ดูว่าเป็นประวัติ
เราไลฟ์แบบสบายสบาย
เป็นประวัติการที่พี่นั่งนั่งนั่งอยู่เนี้ยมีคนเนี่ยพี่จะถ่ายแล้วเนี่ยเป็นประวัติการนะพี่นั่งอยู่นี้แล้ว
ไลฟ์แบบสบายสบายเลย